มาบ่อุ อุมาบ่ มึงมาเฮ็ดงานอยู่สกลนครบ่ มาบ่แต่ว่าสะดิ่งบ่ได้เด้ สิมาแลดแล้วก็สะดิ่งบ่ได้เด้เพราะว่ากูไล่ออกบักหนึ่งแล้วเด้ กำนมเมียกูไว้กูบอกแล้วอย่าเฮ็ดของกูไว้นมเมียกูไว้เข้าใจไหม เออเนี่ยนอน หลับสบายใจเฉียบจังเด้อ ตื่นขึ้นมาบ่ได้รู้เรื่องรู้ราวได้ผู้ลางคน สีขี้ตาอยู่แต่บัดนั้นก็ยังบอกอยู่เวลา ใส่บาตรพระ เออ ได้ล่ะ สงกรานต์ว่าชีวิตอยู่ในกำมือกู เห็นหน้ามันแล้วบ่สู ไทพี่น้องเขาเจ้าว่า โอ้คือคำเว้าเก่งแต่ว่า ตะขี้ตะขี้ตะขี้เบิ่งดูตะขี้ลูกผู้ใดหลานผู้ใด โอ้ยเสียบ่ได้จอนไล่เบิ่งดูลูกผู้ใดหลานผู้ใด คร้านเว้าวะ